Hello everyone สวัสดีครับ ผมไมค์คอฟนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน game Dead by Daylight นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น The Clown เนาะ The Clown สายเขียวนะครับผม แล้ว The Clown สายเขียวที่ผมว่าเนี่ยจะมี perk อะไรกันบ้างนะครับผม โอเค perk แรกนะครับผมจะใช้เป็นการแทรกแซมอันเสื่อมทรามนะครับผม หรือว่าคุมเครื่องนะครับ ตอนต้นเกมเนี่ยเครื่องปั่นไฟ สาม เครื่องจะโดนล็อกนะครับผม เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเนาะ ส่วน perk ที่สองนะครับผมจะใช้เป็นความบาดหมางนะครับผม ทุกครั้งที่มีผู้รอดชีวิตเนี่ยมาปั่นไฟเครื่องเดียวกัน สอง คนขึ้นไปนะครับ จากเครื่องปั่นไฟที่ออร่าเป็นสีแดงเนี่ยจะออร่าเป็นสีเหลืองทันที สิบสอง วินาทีเนาะ ส่วน perk ที่สามนะครับนักชำแหละซุ่มซ่ามหรือว่า Sloppy Butcher นะครับผม อันนี้เนี่ยเราจะเอามายื้อเกมนะครับผมให้เซอร์เนี่ยฮิวช้าเป็นอย่างมากนะครับผม ส่วน perk ที่สี่ Surge หรือว่าไฟกระชากนะครับผมเนี่ยทุกครั้งที่เราตีผู้รอดชีวิตล้มเนี่ยครับในระยะ สามสิบสอง เมตรเนาะเครื่องปั่นไฟในระยะ สามสิบสอง เมตรนะครับจะระเบิดทันทีนะครับผม โดยจะสร้างความเสียหายลงไปทันที แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วส่วน add-on ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมีหมดกำลังนะครับผม แล้วก็ reload ไวนะครับ โอเค แล้วเซต perk ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเนาะ โอเคครับ โอ้โห ออมอนว่ะ ที่พักอากาศออมอน โอเค ด่านนี้ไม่ใช่ด่านที่ดีสำหรับ killer เท่าไหร่นะ แล้วเป็นการท้าทายของผมแบบโหดมากๆเลยอะ ผมว่าผมคงต้องเล่นแบบรัดกุมหน่อยละ อ้าผมเจอคนหนึ่ง อุ้ย เอ้ยลั่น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  โอเค เจอเจ๊กละ ก็ดีนะ เราเจอผู้รอดชีวิตก่อน อ๋อไม่เล่นไม้ด้วยแฮะ แปลก อุ้ย โอเค โอเค ได้อยู่ครับ เครื่องล็อกไม่เป็นที่ด้วยแสดงว่าเกิดแยกแน่นอนครับเนี่ย ด่านนี้ค่อนข้างหินสำหรับ killer นะ เพราะว่าไม้เยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปแขวนตรงนู้นแล้วกัน ด่านนี้ค่อนข้างหินเลยอะสำหรับผมนะ สำหรับ killer นะครับ ด่านนี้ killer ตัวไหนก็หินนะ โอ้ มีความคืบหน้า ผมว่าเครื่องนู้นนะ นั่นไง มีคนปั่นสองคนครับ บาดหมางเราทำงานแล้วนะ มีกุญแจ อีกคนนึงน่าจะอยู่ตรงเครื่องนะ เดี๋ยวผมตามเมกไป โอเค มีคนไปช่วย โหผมปาแย่มากเลยอะ โอเค ได้อยู่ เฮ้ยเล่นอะไรวะ อุ้ย เคสเล่นพลาดนะครับเนี่ย เข้าวนผิดโอเค เสาเดิม เครื่องนู้นเสร็จแน่ครับไอ้เครื่องไกลๆนู้นอะบาดหมางเราทำงานเนาะเครื่องนั้น ไอ พี ไปครับ ผมไปอะเสร็จแน่อืม โอเคมันน่าจะมีคนเจ็บสองคนนะ อันนี้ไงเจอละ มีคนหนึ่งนะ ยังมีอีกคนหนึ่งครับ คนหนึ่งไปช่วยแล้วอีกคนนี่ไงเจอละ โอ้สปินเบิร์ด โอ้ยกูปาอะไรของกูเนี่ย โอเค ผมจะปล่อยเจ๊เขานอนไว้ก่อนนะเพราะว่า ไม่คิดว่าจะกระโดดตรงนี้ฮะ นิ่งเหรอมาดิ ผมจะปล่อยเจ๊กนอนไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเขามีแทงหลังนะครับ ตรงนี้น่าจะมีไม้เทพแผ่นหนึ่งนะครับผมจำไม่ผิด โอ้เขาไม่เข้าไม้เทพฮะ ไม่มีเดทฮาร์ดไม่ต้องกังวลครับ ตีไปเลยเซิร์ชทำงานนะ เห็นไหมครับจากมุมขวานะแสดงว่ามีเครื่องปั่นไฟกำลังทำงานนะผม อีกคนนึงน่าจะไปดึงน่าจะปั่นแค่คนเดียว โอเค น่าจะเป็นเครื่อง โอ้เซิร์ชทำงานเครื่องนี้ครับ ไม่รู้เครื่องใครเดี๋ยวผมกลับไปหาเจคนะ อีกสองคนทำอะไรอยู่ผมไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวผมกลับไปหาเจคก่อน โอ้ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปนะ ตอนนี้เราต้องซ้ำเจคนะครับ โอเคเห็นละโอ้ลุมฮิวนี่เอง เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ มีสปิน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ้ำฟิลิกก่อนนะ ผมจะปล่อยฟิลิกนอนไว้นะ น่าจะมีคนปั่นไฟเหลืออีกคนหนึ่งเดี๋ยวเจคอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยปั่นไฟสองโอเค เจคอยู่ตรงนี้ครับน่าจะรอช่วยนะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าครับงั้นผมจะลุกอ่าผมจะอุ้มเลย โอเคไม่มีแทงหลังดีเลย แขวนไป ผมทิ้งเขาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเครื่องนู้นนะ โอเคเครื่องนู้นสองคนตรงนั้นเป็นที่โล่งนะครับเราน่าจะได้แผลฟรีสักแผลหนึ่ง ยังไงก็เสร็จครับมันปั่นสองคนเนาะ เห็นละเห็นละเห็นละ เจคช่วยโอเค อีกคนนึงอยู่ไหนวะ โอ้ด่านนี้หินมากด่านนี้หินมากบอกเลย ปล่อยไปก่อนครับ โอเคตรงนู้นเหลือฝั่งฝั่งนี้เหลือเครื่องเดียวโอเคเราปล่อยเราไม่ต้องไปยุ่งกับฝั่งนี้แล้วครับถ้าเคสจะปั่นเครื่องนู้นก็ปล่อยเข้าไป โอเคผมเห็นเจคละ อ่าฟิลิกซ์ ด่านนี้นะครับสำหรับตัวเดินนะผมแนะนำให้ซ้ำนะ ไม่งั้นเนี่ยคุณเล่นไม่ได้นะครับเล่นยากลำบาก น่าจะพับโอเค ไฮไลท์ครับผม ตรงนี้มีคนปั่นไฟโอเค อ๋อปั่นในบ้านใหญ่สองคน รู้เรื่องถ้าผมตีเขานอนได้เนี่ยผมจะได้ surge นะครับผมหรือว่าไฟกระชากนะครับ จะได้ไหมเอ่ย โอ้โหตรงนี้มีไม้ด้วยดูดิไม้อย่างเยอะเลย ให้ผมข้ามตามไปเลยนะ โอเค surge ทำงานครับ เจ๊ก ขอแผลฟรีทีนึงนะแผลแผลแผลฟรีทีนึงได้ปะ โอเค โอเค เราไปอุ้มฟิลิกซ์ครับ อ่าเมก เคลียร์ไม้ก่อน ไม่ต้องรีบ โอเค ดีเลยไม่มีคนแตะเครื่องปั่นไฟ surge เราทำงานได้ดีครับ โอเคเรากำจัดคนออกจากเกมหนึ่งคนแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเครื่องปั่นไฟน่าจะเสร็จอีกเครื่องนึงนะครับเพราะว่าเคสน่าจะปั่นอีกเครื่องนึงอยู่ ผมรู้ว่าเม็กน่าจะอยู่แถวนี้รอซ้ำเครื่องบ้านใหญ่นะ อ่าปั่นระเบิดเครื่องไกล โอเค เครื่องนู้นแหละครับเครื่องขวาผม อือฮึอือฮึอือฮึอันนี้เจ๊กน่าจะปั่น คือผมเล่นฆาตกรนะผมจะไม่มาแบบเอ้ยคุณซ้ำว่ะคุณอันนั้นอันนี้ว่ะคือผม ผมว่ามันต้องซ้ำครับอืม ไม่งั้นเดี๋ยวพวกคุณรอดเดี๋ยวผมคุณก็ไปย่อหน้าประตูอีกอะ toxic อะเออ น่าจะได้ไม้ฟรีสวยทั้งไม้ทั้งคน ไม่มองหลัง ได้อยู่ ตามไปเลย โอเค พับดิอือฮึ Search ทำงานนะครับ แสดงว่า เมกกำลังปั่นอยู่ในบ้านใหญ่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา โอเค เสาใกล้พอดีเลย สวย ได้อยู่ อ่า เครื่องขวามือเสร็จ โอ้ ไม่ใช่ เมกไม่ได้ปั่น ไอ้เจ๊กเนียนปั่นอะ เจ๊กเนียนปั่น หาเจ๊กก่อน โอ้นี่ไง มีกัดไม้ อ่ะรู้เรื่อง แขวนไปเลยครับ ตอนนี้เกมเราได้เปรียบแล้วนะ โอเค เมก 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 ต้องมาช่วยนะ เมก มีเวลาครับ เรายังมีเวลา อ่า นี่ไง โอเค แขวนไปเลยครับ เอ่อ เคสอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไง ช่วยทันไหมอะ ไม่มี Borrow Time เจ๊กน่าจะมีทางหลัง ไม่ต้องอุ้ม แฮ เรียบร้อยครับ End game ก็ อืม ก็ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> ไวอยู่ อ้อ ลุกเอง ลุกเองตายยากแทงหลังสินะ โอเค งั้นผมจะรอเขา เรามาดู search ทำงานกันครับ อ่าฮะ อ่าฮะ เอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยเครื่องปั่นไฟผมอะเหลือแค่เครื่องเดียวนะ ถ้าเขาเอาเครื่องนี้ให้เสร็จอะถ้าผมไม่เริ่มซ้ำ ถ้าผมไม่เริ่มซ้ำตอนต้นเกมนะครับ ผมบอกเลยว่าลำบาก ด่านนี้ยังไงตัวเดินก็ลำบากนะ เขามีแทงหลังอยู่หรือเปล่าเอ่ย โอเค ไม่มี เนี่ยเครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว เครื่องนี้น่าจะได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถ้าไม่เริ่มซ้ำนะ ยังไงก็ ยังไงก็รอดครับ ยังไงก็มีคนรอดเนาะ ส่วนใครที่โดนซ้ำนะครับ ใครที่เป็นเซอร์แล้วโดนซ้ำนะครับ ไม่ต้องไปแบบว่า เอ้ย มึงขี้ซ้ำมาซ้ำกูอะไรอย่างงี้ คือถ้าเขาซ้ำนะครับ จุกไปเลยครับ จุกไปเลย อืม ถ้าเขาซ้ำก็จุกไปเลย <laughs> ไอเราเรามาเปลี่ยน เรามาเล่น mindset อย่างนี้ดีกว่าเนาะ โอเค จี จี well play ครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับฆาตกรสายเขียวเนาะ ก็เซต perk ที่ผมใช้นะครับ ทุก perk นะครับ ได้ใช้หมดเลยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์ฆาตกรเนี่ยจะมีมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็คอนเทนต์ Survival เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำอีกนะครับผม ส่วนฆาตกรเนี่ยผมจะเอาเป็นสาระสาระหน่อยแล้วกัน ส่วนผมเล่น Survival ก็จะเอาเป็นแบบฮาๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม